สวัสดีครับ ผมหมอจุ๊บนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะจะมาดูไฝกันนะครับเป็นไฝดี 5 จุดนะครับที่มีไว้แล้วนะครับจะเสริมความรุ่งโรจน์นะฮะทำให้ชีวิตดีนะฮะชีวิตปังนะครับมีความสำเร็จมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตนะฮะเป็นไฝดีที่ไม่ควรจะเอาออกนะฮะคือมีไว้แล้วมันเสริมมากกว่าจะทอน นะฮะ มีตำแหน่งไหนบ้างนะครับตำแหน่งแรกเลยนะครับ ตำแหน่งแรกเลยนะครับอันนี้ค่อนข้างเห็นบ่อยที่สุดแล้วก็ส่งผลมากที่สุดนะครับก็คือนะครับตำแหน่งมุมปากครับ นะฮะตำแหน่งมุมปากนะครับเนี่ย ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ นะฮะสองฝั่งนี้เลยนะครับเหมือนกันเลยนะครับก็คือ เป็นไฝที่กระตุ้นนะครับให้เกิดการยิ้ม นะฮะเวลาเรายิ้มเนี่ยนะฮะหมายถึงความสำเร็จนะฮะคือไฝเนี่ยมันจะเป็นราหูนะครับหากมีตำแหน่งไหนตำแหน่งนั้นใช้เยอะนะครับตำแหน่งมุมปากเนี่ยนะครับหมายถึงตำแหน่งของชัยชนะความสำเร็จ นะครับ ได้มาง่ายนะครับมีคนดังหลายคนเลยนะครับที่มีไฝบริเวณมุมปากแล้วประสบความสำเร็จสูงสุดนะครับเป็นระดับแถวหน้าเลยนะครับเป็นนักพูดยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ระดับ10ล้านกว่าวิวนะฮะก็มีหลายคนนะฮะผมจะไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะฮะแล้วก็นักพูดที่มีประเด็น นะฮะโด่งดังซื้อ อะไรอ่ะ BMW อ่ะ i8 อ่ะนะฮะลองดูแล้วกันนะครับเขาจะมีไฝตรงมุมปากนะถามว่าทำไมเขาถึงประสบความสำเร็จได้เร็วขนาดนั้นนะฮะตั้งแต่อายุยังน้อยนะฮะในประเด็นเสียไม่พอพูดถึงนะแต่เขามีไฝตรงมุมปาก นะครับแล้วก็ช่องYouTube อย่างเงี้ยนะฮะ ผมไม่พูดชื่อดีกว่านะครับลองสังเกตดูแล้วกันนะครับว่ามียูทูบเบอร์นะฮะที่เป็นช่อง10ล้านกว่าวิวเกิน10ล้านวิวนะครับมีไฝตรงมุมปาก นะฮะรวมถึง ยังมีอีกหลายคนเลยนะฮะเป็นคนดังนะฮะซึ่งคนที่มีไฝอยู่ตรงมุมปากเนี่ยนะครับจะ ประสบความสำเร็จในชีวิตนะฮะค่อนข้างชัดเจนนะฮะและไวกว่าปกติ นะครับ นี่เป็นไฝดีนะอย่าเอาออกนะครับ ไฝที่2นะฮะตำแหน่งที่2นะครับ จะอยู่ตรงกลางหน้าผาก ตรงกลางไม่ใช่ตรงกลางหน้าผากนะฮะตรงระหว่างคิ้วนะฮะหว่างคิ้วนะฮะจะอาจจะชิดคิ้วไหนคิ้วหนึ่งนะฮะหรืออยู่ตรงกลางแบบนี้ นะครับอันนี้คือไฝจิตอย่างรู้ นะครับถ้ามีไฝตำแหน่งเนี้ยหมายถึงว่า สามารถรับคลื่นพลังงานนะฮะการสื่อสารจากสิ่งที่มองไม่เห็นนะส่งผลให้สมองเนี่ยจะฉลาด นะเรียนรู้อะไรได้ไวนะครับปรับตัวเก่ง นะครับแล้วก็ เหมือน พอจะทำอะไรแล้วเหมือนจิตอย่างรู้ลางสังหรณ์มันจะแม่นนะฮะแล้วมันมักจะถูกนะฮะคือตัดสินใจอะไรแล้วมันจะโอเคขึ้นนะฮะดีขึ้นนะฮะตำแหน่งไฝตรงนี้เนี่ย เป็นตำแหน่งไฝที่เสริมให้เกิดความฉลาดนะฮะหรือทักษะเฉพาะทางหรือการคิดค้นบุกเบิกการสร้างสรรค์นวัตกรรมนะครับหรือเป็นลักษณะของการ ทำสิ่งใหม่ๆแล้วประสบความสำเร็จนะฮะการสร้างสูตรใหม่นั่นเองนะฮะเป็นไฝที่เสริมให้ฉลาดนะฮะตำแหน่งนี้นะครับไม่ต้องเอาออกนะครับ ตำแหน่งที่3นะครับ ริมฝีปาก นะครับริมฝีปากล่าง นะฮะเฉพาะด้านล่างนะครับริมฝีปากล่างเนี่ยนะครับจะเสริมให้เกิดดาวพุธทำงานที่ดีขึ้นนะครับหากใครที่มีไฝตำแหน่งนี้ นะครับแล้วเด่นด้วยเป็นไฝที่เด่นบนใบหน้านะครับคือจะส่งผลให้ พูดเก่งนะฮะปรับตัวในลักษณะของการพูดได้ดีนะครับ พูดเป็น นะฮะคือบางคนเนี่ยพูดไม่เยอะนะฮะคือพูดแบบนิดๆนิดๆแต่คนเขาก็เข้าใจแล้วนะครับหรือเก็ตแล้วหรือว่าสามารถโน้มน้าวได้สำเร็จแล้วนะฮะสำหรับบางคนเนี่ย พูดจนเหนื่อยเลยนะครับพูดแล้วพูดอีกพูดแล้วพูดอีกทั้งที่พูดดี นะฮะแต่ไม่ได้มีไฝตรงนี้นะฮะก็อาจจะทำให้การปิดการขายเนี่ยมันอาจจะ <coughs> น้อยลงหน่อยหรือว่าบางทีโน้มน้าวได้ยากหน่อยแต่ถ้ามีไฝตรงนี้เนี่ยมันก็จะส่งผลให้ ปรับตัวเก่งนะครับถึงแม้บางคนเกิดมาพูดไม่เก่งขายไม่เป็นนะครับพูดโน้มน้าวคนไม่เป็นนะฮะหากมีไฝตำแหน่งนี้นะครับจะช่วยเสริมให้การเจรจาเนี่ยปรับตัวได้ดีขึ้นนะฮะสามารถเข้าคนแปลกหน้าได้ดีนะครับ สามารถโน้มน้าวคนได้ดีนะครับเพราะว่าเสริมทักษะในการพูดนะครับ ทีนี้ ตำแหน่งที่4นะครับตำแหน่งที่4นะครับไม่มีรูปประกอบนะฮะเป็นไฝที่ลับครับ นะฮะเป็นไฝที่ลับไฝที่ลับทำไมถึงเป็นไฝดีเพราะว่าที่ลับเนี่ยนะครับมันจะเป็นดาวศุกร์ที่มากที่สุด นะฮะเป็นดาวศุกร์ที่มากที่สุดหากใครก็ตามที่มีไฝที่ลับเนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะดึงดูดทางเพศนะครับส่งผลให้ เพศตรงข้ามเนี่ยนะครับก็จะ ค้าขายดีนะครับกับเพศตรงข้ามนะครับเป็นลักษณะนารีอุปถัมภ์นะครับหรือเป็นลักษณะเพศชายอุปถัมภ์ประมาณนี้นะครับคือเหมือนกับว่าจะได้เงินจากเพศตรงข้ามได้ง่ายขึ้นนะครับส่งผลให้เกิดเสน่ห์คนรักใคร่ลุ่มหลงนะครับบางคนเป็นดารานะครับมีไฝที่ลับอย่างเงี้ยนะฮะก็จะเกิด FC นะฮะบางทีเป็นดาราผู้ชายนะฮะก็จะมี FC สาวๆเต็มเลย นะฮะทั่วประเทศเลยทั่วโลกเลยอย่างเงี้ยนะครับหรือบางคนเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยก็จะมีเสน่ห์ดึงดูดทางเพศนะฮะเป็น ไอดอลประมาณเนี้ยนะฮะหนุ่มๆกรี๊ด <laughs> ใช้คำว่ากรี๊ดไม่ได้นะหนุ่มๆก็ติดตามนะครับติดตามดูนะครับติดตามผลงานนะครับดึงดูดเพศตรงข้ามได้ดีนะครับก็เป็นไฝที่ ไม่ต้องเอาออกนะครับหากเป็นไฝที่ลับนะ ตำแหน่งที่5นะครับไฝที่นิ้วมือนะฮะไฝที่นิ้วมือนะฮะจริงๆทุกนิ้วเลยนะฮะแต่ถ้าเด่นก็คือ ไม่ใช่นิ้วโป้ง นะฮะเป็นนิ้วที่อยู่ด้านบนนิ้วโป้งมันจะอยู่ด้านล่างนะฮะซึ่งมันจะเหยียดได้ไม่ค่อยดีนะครับเหตุผลก็คือ นิ้วเนี่ยนะฮะเป็นตำแหน่งที่ถ้าปล่อยสบายๆเนี่ยมันจะอยู่ส่วนกลางของลำตัว นะครับ ส่วนที่อยู่สูงสุดของลำตัวก็คือหัวของเรา นะครับแต่นิ้วนะครับหากเรายกมือขึ้นไปคือส่วนที่สูงที่สุด นะครับส่วนที่สูงที่สุดของลำตัวนะฮะส่วนที่สูงที่สุดที่เราสามารถยืดออกไปได้นะครับและส่วนที่ไกลที่สุดที่เราสามารถเหยียดออกไปได้นะครับตำแหน่งของนิ้วจึงหมายถึงวาสนา นะครับการได้ในสิ่งที่ มากกว่าปกติสูงกว่าปกติหรือโอกาสในการไขว่คว้าสิ่งใหม่ๆสิ่งที่ดีกว่านี้ นะฮะโอกาสในการได้มานะครับซึ่งมันหมายถึงวาสนาที่ดีนะครับถ้ามีไฝที่นิ้วนะครับเป็นนิ้วด้านบนนะเป็นนิ้วไม่ใช่นิ้วโป้งเพราะว่านิ้วโป้งเนี่ยมันจะเหยียดออกได้ไม่เท่ากับนิ้วที่อยู่ด้านบนนะครับนิ้วด้านบนทุกนิ้วเลยนะครับไม่ว่านิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อย ไฝที่นิ้วไหนก็ตามนะครับหากมีไฝบริเวณนี้นะครับหมายถึงวาสนาที่ดีนะครับจะมีโอกาสมากกว่าคนอื่นๆนะครับก็มีไฝที่นิ้วก็ไม่จำเป็นต้องเอาออกนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นไฝดีนะครับ5ตำแหน่งเด่นนะครับที่หากมีถือว่าดีและเสริมดวงชะตานะครับให้ ประสบความสำเร็จหรือมีชีวิตที่ดีมากขึ้นนะครับไม่จำเป็นจะต้องเอาออกนะครับหากชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดถูกใจนะครับและกด Subscribe ให้ช่อง YouTube หมอจุ๊บด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ